สวัสดีตอนเช้าๆครับผม เอามื้อนี้เบิ่งซาเล้งคือเก่าแล้วครับ พ่วงข้างคือเก่าแล้วครับ สภาพคือเก่าก็สิบ่ได้บรรยายอิหยังมากมายนะครับ นี่มีลูกค้าจากนั่นนะครับผม มหาสารคามครับ มาเอานี่ครับผม ใส่ดรีมซุปเปอร์คับครับ จัดจ้านเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ แบบเปิดฝาท้ายครับผม ก็ลงโตทุกอย่างทุกคันแหละครับ สวยทุกคันแหละครับนี่ ใส่ดรีมซุปเปอร์คับ นี่ครับ สวยครับ เป็นแบบลงโตอีกแบบนิดนึงครับ มีลูกค้าให้ผมใส่ยาง 725 ครับผม นี่ครับ ด้านข้างของล้อ ติดไฟติดหยังก็เรียบร้อย ถ้าสภาพแบบนี้ผมก็บอกย้ำคือบอกพี่น้องคือเก่าแหละครับ ถ้าปิดฝาท้ายก็คือ 5,000 ครับผม 5,000 พร้อมติดตั้งอยู่สภาพนี้ ต่อไฟต่อหยังเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สภาพ 5,000 ครับผม เน้นล้อรถตรงคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่คือสภาพ 5,000 5,000 พร้อมติดตั้งแบบสภาพนี้ ต่อไฟต่อหยังเรียบร้อย รายละเอียดก็ได้เป็นเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ คือแบบตาสลับสี ปูพื้นนี่ห่าง 3 เซนครึ่งครับ พี่น้องกาเบิ่งเอาครับ 8 ตัว พื้นที่การใช้งานจริงๆก็คือ 57 ครึ่งกับ 102 ครับ 57 ครึ่ง 102 ใส่ถังน้ำมัน 18 ลิตรก็สิได้อยู่ประมาณ มันสิใส่ได้อยู่ 8 ถังครับ ตามที่ผมเคยใส่นะครับ โช้คใหม่ ยางใหม่ โช้คคู่นี่โช้คใหม่ โช้คเดี่ยวเป็นโช้คเก่า เฟรมเป็นเฟรมเก่า ขอบเก่า ยางใหม่ นอกในใหม่นะครับ ถ้าแบบบ่ปิดฝาท้ายที่ผู้ใดเคยติดตามคลิปมัน ผมมาขายอยู่ 4,800 พร้อมติดตั้งสภาพนี้ต่อไฟเรียบร้อยนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาผมได้ครับ 0982291046 โทรมาก่อนจากอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่างานผมก็หลาย ผมเฮ็ดงานผู้เดียว นี่ครับเอาแบบนี้ไปติดตั้งเองก็มาค่อยคุยกันครับ ค่อยว่ากันราคาใดครับ นี่ครับผมพี่น้อง สวยๆครับ มันนี่รถ ทุนครับรอนาเชือกครับรอนาเชือกสารคามครับผม รายละเอียดก็บ่มีหยังหลายครับก็ตามนี้แหละครับตามที่เห็นนะครับมีหม่องใส่ของให้ ก็จะใส่ถังน้ำมันใส่กระสอบพับลงไปในนี้ครับ นี่ครับอันนี้ FC เพิ่นเอาไป2คันเลยนะครับคันที่3พี่น้องบอกให้ สั่งให้อีกครับนี่ก็เลยสั่งให้ แต่ว่าเพิ่นว่าขอเป็นยางใหญ่ได้บ่ เลยใส่ให้เพิ่นครับผม มื้อนะแม่ เอามื้อเช้าผมบอกว่าหลายรถมาจอดไว้ให้ดอกมื้อนี้ผมมีขึ้นคันนั้นก่อนครับ นี่ครับเพิ่นมาถามซ่อมเปลี่ยนปอกเปลี่ยนเฟรมครับผม นี่ครับติดสติกเกอร์ 3M ให้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาครับผม รายละเอียดก็ประมาณตามนี้แหละครับ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆที่มักในฝีมือผมเฮ็ดในความสวยความงามความแข็งแรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับผม คลิปเฮ็ดเองมันก็อาจสิบ่ดังคือนั่นครับบ่มีคนเชียร์คนนั้นครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆนะครับ แชร์กันไปครับผม มันทันได้หยังครับเฮ็ดมา2 ปีแล้วพี่น้อง ก็บ่มีคนเชียร์บ่มีคนดังอยู่นำครับอยู่ใกล้ สร้าง ด้วยตัวเองมันก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ผม ครับขอบคุณหลายๆที่ลูกค้าที่ได้เบิ่งคลิปหรือมาเอาแล้วก็ เพิ่นมาเอาอีกติดตามก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าเพิ่นติดตามครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ